รวมทั้งท่านผู้มีเกียรติที่เข้าร่วมการอบรมน้อยก็ยังมีอยู่เยอะ ผมอยู่เยอะมาก แล้วจับไม่ได้เลยดิเนี่ยคันที่ที่ทำให้ แต่ว่าสิ่งหนึ่งซึ่ง
เสพติดในสถานประกอบกิจการในวันนี้
วีเนี่ยสังคมไทยเนี่ยยังไม่ยอมแพ้นะ ก็ต้องขอบคุณทั้งหลายฝ่ายที่มีส่วนเกี่ยวข้อง เมื่อตอน ผมเป็นนายอำเภอยาเสพติดพอดี ก็อายุเกือบหกสิบแล้ว ก็ถามผม เรากลัวเสียคะแนนเลือกตั้งครั้งต่อไปเดี๋ยวมันจะไม่เลือกใช่ไหมทางเจ้าที่ตำรวจรู้เบาะแสเกี่ยวเรื่องยาเสพติดใช่ไหมดีใจไหมถ้าเกิดเราเป็นคนขายคนที่สูญเสียผลประโยชน์โดนชี้ช่องให้ อยากได้ยังไงทำอย่างนั้นนะ
นะคะ เชิญท่านผู้มีเกียรติทุกท่านเลยนะคะ
ปีพระบาทปกเกล้าปกกระหม่อม ราชินีนาถ ขอให้ข้า ความเจริญรุ่งเรือง ดุจร่มโพธิ์ร่มไทร โอเดชะองค์บารมีจักรีเกริก ข้าพระพุทธเจ้าขอสดุดี เปล่งบุญญาสม มหา ราชา